สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกันอีกครั้งจ้าในทุกๆวันนะคะ วน ได้เวลาอาบน้ำแต่งตัว ไปหาเลาะอีกแล้ว เออกาแฟวะ แม่ต่ายของเรานะคะ เตรียมตัวไปเลาะช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ น้องๆช้างก็เริ่มอาบน้ำไปเลาะกันแล้วพูนเจ เจได้ค่ะผมเจ เจไพ่ เจไพ่ ทิศนลินอาบน้ำให้ญี่ปุ่น เจไพ่นะคะ อาบน้ำ หนิ่งปันยังของเขาคือหนิ่งดีเถอะบัดของห้องปันลิง เหมือนไม่ใช่ช้างนะ ดูดิ ดูเจ๊ไพ่เขายืนนิ่งเลย ยืนให้อาบให้ถูอย่างดีเลย ไม่กระดุกกระดิกเลย เหมือนหุ่นยนต์เลย สะกดไว้บ่ ส่วนมาดูของเรานะคะ ทีนี้ <laughs> ช้างบ่มีหัว ช้างบ่มีหัว ช้างมีแต่ห้อง โอ้ปุ่นเดหัว ไปแล้ว ไปหากินไฟแล้ว ปุ่น ไปกินไผ่แล้วค่ะ ไปเหยียบเหยียบตาอันนั้นน่ะมันแตกหมดแล้วนะ ปูนน่ะแตกหมดแล้ว แห้งแต่สูงลงแต่ใหม่ กักก็เก่าได้ เนาะปี ปีก็อยากไปน้ำปีว่า ปีก็อยากไปน้ำเด้ปีก็อยากไปเที่ยว ล้างน้ำไปเที่ยวพร้อมกันกับเจบ่เนี่ย แตงไทยคือนอนมั่นใจแห้งแท้ แตงไทยเอ้ย เจ้าคือมั่นใจแห้งแท้ หืม อาบน้ำอาบน้ำจ้า เตรียมตัวไปเที่ยวแล้ว ก่อนอาบน้ำก็เพิ่มพลังวันนี้สาวปีก็สิเต้เล่นแต่จวดจาดจวดจาดนะคะ เราจะได้ไปเดินเดินพร้อมกันกับเจ๊ไพไหมนี่ เดินตามตูดกันไป เจ๊ใหญ่ๆเดินตามตูดกันไป ถอยถอย ถอยไปก่อนลูกถอย ตายถอยไป ถอย ถอยไป ถอยไปให้พ่ออาบน้ำพุ่นแม่ โอ้ยมันแสบอันสูงสูง อืม กองลงมาเออ ไปนี่ถอยไปอาบน้ำมันแล้วก่อนเร็ว เฝ้าได้ไปเดินท่านเจนั่นสิท่านบอสิท่านเจบอ เล่นซ่อนแอบแล้วนะแม่ตายของเราเห็นตะหนา เปิด โอ้ยแสบหลายค่ะกอไผ่ คุณ กินกอไผ่กอนั่นแล้วพอแล้วมากินกอข้างทางอีก โอ้โอ้หักสโนหักสโน โอ้โอ้ดีดดีดดีดก้นข้างบน ดีดใส่ก้นข้างบน อืม แสบแห้งค่ะไผมากกับตะลาวไผมากกับตะลาวได้ก่อนนี่ เจอเด็กหน่อยเล่าข้างล่าง จนมันหายมันละใบ ปุ่นหมุนป้าหมุนป้า ปะ ไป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 โอ้ยไว้มันเกิดเด้ เราจะตามเจ๊ไพไปนะคะนู่นเจ๊ไพ ออกก่อนเจ๊ไพคือแม่หางดีนะคะออกก่อนเจ๊ไพ เจ๊ไพเลี้ยวแล้วส่วนแม่ตายห้องอุ่ยอายอุ่ยอายอยู่นี่ท่านเขาบอ นู่นเจ๊ไพเราหอดบ้านสาวอุ่มแล้ว อันนี้ตุยนุยตุยนุย ตอนนี้เราตามตูดเจ๊นะคะตามตูดเจ๊ไพ เพิ่นว่าท่านหูตูเด้ว่าเฮาตามเพิ่น แม่ไต่เป่งปะเป่งปะไปแล้ว บันท้ายไหม อวบอันมากเลยนะ ดูบั้นท้ายของเจ้าสิ เราตามตูดเจ๊ไพไป เจ๊ลำผูกอยู่บ้านนะคะเจ๊ลำยังไม่ได้เดินนะคะ บังกันบ่บังกันบ่บังหายบ่ บังหายมิดบ่ เราจะตามทันไหมนี่ เจ๊ไพ่คือยางไว้แต่ว่าเจ๊ไพ่นี่ ตามทันบ่น้อเฮานี่ คนปุ่งยางอุ่ยอายอุ่ยอาย เขาหายแล้ว เขาหายแล้วแม่ตาย ไปแล้วเจ๊ไพ่เราโค้งไปแล้ว แม่ตายยังมาบ่ทันอยู่ หายสนแล้วไป ใกล้ทันแล้วคุณ เห็นเดินนิ่มๆช้าๆแต่เร็วนะคะนี่ เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแต่เร็วมากเหมือนกระต่ายกับเต่าเลยอ่ะ คนท้องก็ย่างแวะ กินอย่างเดียว พุ่น เพิ่มพลังอย่างเดียวเลย คนท้อง ก็ไปไกลแล้วพุ่น เจ๊ไพเฮา ดูนะคะ ดูท่าเดิน เดินช้าๆ แต่ว่าเร็วมาก ทางนี้ก็บอกว่าเพิ่มพลังก่อนเด้อ <laughs> หิวหิวว่าสัน โอ้ ผักกลางดงค่ะ แซ่บบ่ หญ้าก็เป็นตะเหล่านี่เนาะ มันแห้งด้วยนะคะ ก็เลยกินดีเนาะ มันไม่ชื้น อืม แซ่บบ่ เล่าเอา แม่ตายว่าได้ๆกับไปบ่ทันแล้ว เฮาก็ยืนกินอยู่นี่ล่ะ เล่าเลยว่าซั่น ตามเจบ่ทันดอก เจไปเร็ว แม่ตายหิว แต่ว่าพอฮ้อนแดดเด้อบัดนี้หมวกบ่ใส่ แดดแรงนะคะ ขนาดค่ำแล้วเด้นี่ แดดยังแห้งอยู่เลย ไปหาตัดหญ้าหม้องใดเนาะมาให้เนาะ มันลาวดีแท้นี่ ชอบของแห้งเด้ กินของแห้งแล้วแซ่บ บำรุงบำรุงร่างกาย พู้น ฮึบ ฮึบ เออ คำบักใหญ่ เต็มปากเต็มคำเลย <laughs> แซ่บอยู่ ลาวได้เต็มมือเลยเนาะ แซ่บแห้งหลาย ไปลูกไป มันแดดมันร้อน บั้นท้ายอวบอวบ โอ้ งัวควายกำลังเข้าคอกเต็มเลย ถ้าเป็นสาวปีนะ จะเป็นจังใดเอานี่ วัวมาเป็นฝูงเลยนี่ <laughs> สงสัยวัวคอกนี้แน่ๆเลยนี่ กำลังเข้าบ้านนะคะ อู้นเจเดินไปไกลละคุณ เจไปถึงนู่นแล้ว โอ้เพิ่นสิเลี้ยวกินหม่องเพิ่นเคยกิน คุณหม่องเคยกินนะคะ ไปปุ่นแม่ปุ่นน่ะเออ กินหญ้าก่อนให้วัวมาก่อน เจอผู้บ่าวเจอผู้บ่าวค่ะ ตีมือใส่ผู้บ่าวตับตับเลย ผู้บ่าวอยู่ข้างหน้า ปุ่นเสียงผู้บ่าวห้อง <laughs> กวักมือดาวดาวตาเน่ตาเน่ตีตาย อืม ผู้บ่าว ผู้บ่าวก็ออกกำลังกาย เออ ว่าดอกเสียงไหม อืม หาวบ่ พ่อผู้สาวละหาวติ ไม่อยากเดินนะคะเจอสาวแล้วไม่อยากเดินเลย ยืนถาผู้สาวละคุณ ผู้เบาหน้า เดี่ยวแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านทุกแรงใจนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์จ้า ให้จ้าสวยๆก่อนเร็ว เอ๊ะตาย จ้าสวยก่อน จ้าก่อน เสียง เออ บาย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 เป็นบอบายบายเป็นคือลูกบอ ว้ามีแต่ผู้บ่าวเลย ผู้บ่าวมาลงน้ำ